ขบวนเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้ว จะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีความเร็ว
สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากหาดใหญ่ไปไหน
ปาดังเบซา
อ่า เรามากับใครเนี่ย เจ้าของช่องชื่ออะไร
ยูจิ
อ๋อ Nong yuji นะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้ว เดินทางรถไฟกำลังจะไปแล้ว นะ ไปทางบันดังเบซาใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะอ๋อ อ้าว ตอนนี้นะครับเรา นั่งรถไฟจากไทยมาลงที่ปาดัง ใช่ไหม แล้วก็รอรถไฟซื้อตั๋วเรียบร้อย รอรถไฟที่จะไป ไปไหน
ตูด
อ้าวรถขึ้นบัตเตอร์เวิร์ดนะครับ เพื่อไปต่อเรืออีกใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปยังไงต่อ
ภาระของเราที่กำลังจะเอาไปขึ้นเรือ พร้อมกับคนที่หัวโล้น <laughs> อืม ทำไมของป้าไถ่สวยกว่า ทำไมของน้องมันลางๆอ่ะ ป้า ถึงโรงแรมแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลัง มาดูหน้ากระจก เดี๋ยวดูนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็เป็นฝักบัว ตรงนี้มีฝักบัว แล้วก็ตรงนี้เป็นชักโครก แล้วก็มี ซิงค์ แล้วก็ กระจก แล้วก็คนในกระจกไม่รู้ใคร แล้วก็มีเป็นตู้เหรอ ตู้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นตู้ที่เขาไว้แขวนเนาะ ตู้แขวน แล้วก็มีที่รีดผ้า มีไม้ แล้วก็มีอันนั้น แล้วก็มีที่เสียบบัตรเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ของให้เรากินระหว่างที่เราออกเดินทางมาเหนื่อยๆ ตรงนี้ก็จะมีคนที่นอนอยู่บนเตียง แล้วก็มีเตียงใหญ่ๆ แล้วก็มีกระเป๋า <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีชั้นวางของตรงนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นที่นอนอีกอันหนึ่งที่เป็นจริงๆเป็นซื้อโซฟา อันนี้โต๊ะเขียนพร้อมกับใครก็ไม่รู้ ตรงนี้คือเป็น ทีวีที่อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้เป็นที่นั่งชมวิว นี่ อ่ะ นี่ ตรงนู้นคือตรงที่เรา มาตอนแรกนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถชมวิวได้ด้วย แถมที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำด้วย อึ๊บ อ่า
มีชาก๋วยเตี๋ยวด้วยชาก๋วยเตี๋ยว
ที่ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไหมป้า
ชาก๋วยเตี๋ยว
มีชาก๋วยเตี๋ยวไหมเราสั่งแกร็บให้ก่อน
แล้วก็ตรงนี้ เอารีวิวไปแล้วกัน ตรงนี้เป็นกระจกยาวนะ ลืมบอกไปเป็นกระจกยาว
เตี๋ยวผัดซีอิ๊วดิ
แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้นะไม่มีอ่างทุกคน ถ้าใครอยากได้อ่างก็ ตรงนี้ไม่มี แล้วก็ ที่ไม่เห็นเปิดอะไรเพราะว่าที่ไม่เห็นเปิดอะไรเพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมีอะไร รีวิวเพราะว่า เราเพิ่งมาไง เราเพิ่งมา ซึ่ง ที่เน้นอ่ะคือเน้นพรุ่งนี้ไม่ได้เน้นวันนี้ เพราะว่าวันนี้ ไม่มีอะไรวันนี้แค่เดินทางเฉยๆโอเคไหมทุกคนโอเคไหม โอเคไหม ถ้าโอเคให้กดไลค์กด subscribe ด้วย โอ้โห นี้เรามาอยู่ที่สะพานลอย คือตอนแรกเราลืมถ่าย เพราะตอนเราไปกินอาหารจีนแล้วเราลืมถ่ายคือ ไม่เป็นไรเนาะถ่ายที่สะพานลอยก่อนก็ได้เนาะโอเค ตรงนี้คือเป็นสะพานลอย ตอนนี้เรากำลังจะ ไปเดอะท็อป โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ว่า ตรงนี้คือเหมือนกันมากเลยอะแต่ ตรงนี้เป็นปีนังนะ ส่วนอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้เป็น เค แอล ตรงนี้มีทุเรียนแถมให้ด้วย ตอนนี้กำลังจะได้เล่นเครื่องเล่นนะ Oh my god Oh my god ตรงนี้สวยมาก ทุกคนรู้ไหมว่าลูกบอลตรงนี้ลอยได้ด้วย เนี่ยดูเนื้อหนึ่งสองสาม ฮะ จริงด้วยลอยได้จริงด้วย
งั้นนะ ปิดแฟลชหมดแล้วนะ
ปิดไปหมดแล้ว
อืม
ปลาฟันดำมาก
จ้า
เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นภาพให้ดูเนี่ย มันดมจากเย็บผ้า ปลาตาโตมาก มันปลาอะไรเนี่ย
Ikan pari. Ikan apa?
Ikan hantu.
Ikan hantu, ikan pari.
Bye bye.
เรื่องไว้แกล้ง
ไหลลงเปล่า
ฮะ
จะไหลแบบนั้นไหมอ่ะ จะไหลแบบนั้นไหมมันจะไหลเหมือนที่น้องคิดไหมอ่ะ มันจะไหลเร็วๆเหมือนที่น้องคิดไหมอ่ะ
ไม่จับ
มันไหลช้า
เอ้า ไหลลงอีก